อุตสาหกรรมมาอยู่ในบ้านเราเยอะมาก ทั้งมาจากต่างประเทศบ้างจากต่างจังหวัดบ้าง ทำที่ถูกต้อง 100% ก็มี ไม่ถูกต้อง ก็มีสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะงั้นเราต้องมาทบทวนกันทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ผมจะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเพราะว่าเราจะเน้น เสริมสร้าง ควบคู่ไปกับการซ่อมแซม วันนี้เราเน้นซ่อมแซมนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยต้องเสริมสร้างนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมที่เสียไปนะครับต้อง กู้คืน ผมใช้คำว่าทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อมนะครับที่พูดคำว่าเอกราชอยากให้คนไทยทั้งประเทศเห็นความสำคัญ นะครับเพราะเราไปเน้นแต่เอกราชเหนือดินแดน แต่คนไทยไม่เคยได้ตายด้วยสงคราม เราตายด้วยสุขภาพ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับคืนบ้าง นะครับลงทุนก็ไม่มากนัก จิตสำนึกของคนเป็นเรื่องสำคัญ นักกรมอนามัยเนี่ยเราจะ MOU กับ1กระทรวงทรัพย์ นะครับเราต้องทวงคืน ทรัพยากรธรรมชาติกลับคืนมาให้เร็วที่สุดไม่ว่าป่าไม้ไม่ว่าแม่น้ำลำธารต่างๆ 2เราต้อง MOU กับกระทรวง มหาดไทยนะครับโดยกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขามีประปาหมู่บ้านทุกหมู่บ้านครับ ก็นายก หรือผู้บริหารท้องถิ่นแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกกฎออกระเบียบว่า คุณมีประปาหมู่บ้านคุณต้องมีมาตรการในการวัดคุณภาพน้ำเนี่ยอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง คุณอาจจะตั้งงบประมาณ ต่อที่ก็ปีละ10,000 บาทเองครับให้กรมอนามัยไปตรวจเช็คคุณภาพน้ำเนี่ย จะได้ป้องกันตั้งแต่ต้นทาง นะครับ กรมต่อมา ที่สำคัญคือ กรมอุตสาหกรรม นะครับ คือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย วันนี้โรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่เต็มไปหมด พวกเราก็ดีใจครับว่านี่คือความเจริญของบ้านเราแต่ลงไปดูในแม่น้ำลำคลอง น้ำเสียหมดแล้วครับ ระบบนิเวศถูกทำลาย ที่สำคัญน้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ย เราเอามาทำน้ำกินน้ำใช้น้ำประปา น้ำเพื่อการเกษตร เมื่อน้ำมีสารพิษ นะครับเข้าสู่ร่างกายพี่น้องประชาชน ไปเรื่อยๆยากที่กรมอนามัยจะไปดูแลสุขภาพได้หมดเพราะฉะนั้นต้นทางเราต้องมาร่วมกัน นะครับเอา กระทรวงอุตสาหกรรมมาด้วย มา MOU กับเรานะครับว่าเราต้องช่วยกันดูแลนะครับเป้าหมายของเราก็คือประชาชน นะครับกรมอนามัยเราดูแลอย่างเพียงกรมเดียวเอาไม่อยู่ครับเราใช้งบประมาณอีกกี่แสนล้านก็เอาไม่อยู่ นะครับถ้าเราไม่ป้องกันไม่คิดตั้งแต่วันนี้เนี่ย ในอนาคต สุขภาพคนไทยจะแย่มากครับ ได้หารือนอกรอบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ว่าท่านต้องปรับปรุง กฎหมายใหม่ นะครับ โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยถ่ายน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองเนี่ยความเสียหายมันเกิดกับชีวิตของคนไทย มันประเมินค่าไม่ได้ตามหลัก แต่โทษปรับแค่ 200,000 บาท อย่างนี้ทุกคนมันก็ละเลยครับ มัน maximize profit อยากได้กำไรสูงสุด ไม่อยากลงทุนเพื่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียเพราะต้องเพิ่มทุน กลายเป็นปล่อยน้ำเสียดีกว่า เพราะถ้าจับได้ก็ปรับแค่ 200,000 ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่ได้โดนปรับ เพราะต้องแก้กฎหมายใหม่หมด ท่านก็รับปากว่าท่านจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ ก็หลังจาก MOU นะครับ คือผมอยากให้มีโทษทางอาญาด้วยนะครับ อาจจะโทษถึงขั้นต้องปิดโรงงานด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ชีวิตของคนไทยไปเดิมพันกับผู้ประกอบการที่ไม่มีจิตสำนึกกรมอนามัยเราต้องเรื่องสำคัญให้ความรู้นะครับ เท่าที่ดูทุกอย่างเราทำถูกต้องหมดแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจ อันต้องเน้นการประชาสัมพันธ์ให้มาก โดยเฉพาะพี่น้องเป็นโรค NCD ครับ ทุกคนกินแบบพ่อแม่กินยังไงลูกก็กินอย่างนั้นการออกกำลังกายก็ถือว่าไม่สำคัญ ค่อยออกพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ไม่ต้องออก สุดท้ายเป็นโรค NCD นะครับ NCD ทำลายเศรษฐกิจของประเทศปีหนึ่ง 6.6 ล้านล้านถ้าเราลด NCD ไปครึ่งหนึ่งประเทศเราเจริญไปไกลมากนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ 1 จิตสำนึก 2 ให้ความรู้ความเข้าใจครับ